สวัสดีจ้า สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆชาวพระเครื่องทุกคนนะคะ วันนี้แม่บ้านขายพระนะคะพี่จ๋าวันนี้แม่บ้านค่ะพี่ พบกันกับ อี พี แบ่งปันยามเย็น อี พี ที่สามเจ็ดสี่กันแล้วนะคะ ฝากพี่ๆค่ะที่เข้ามารับชมกันแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันให้แม่บ้านด้วยนะคะ ช่องทางสำหรับการติดต่อค่ะพี่จ๋า ศูนย์ แปด สี่ เก้า หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ หก ห้า ส่งฟรีมีปลายทางค่ะ ถูกใจสนใจนะคะพี่สามารถต่อสายทักไลน์ค่ะ เพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์แอดไลน์กันเข้ามาขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้นะคะ สะดวกปลายทางค่ะพี่จ๋าโทรกันเข้ามาทิ้งที่อยู่ไว้เดี๋ยวแม่บ้านจัดส่งพัสดุให้ค่ะอ่ะ อี พี ที่สามเจ็ดสี่แบ่งปันยามเย็นของเราค่ะพี่จ๋าวันนี้ก็มีพระมาให้พี่ๆได้รับชมกันหนึ่งชุดค่ะหมายเลขที่หนึ่งเป็นเหรียญหลวงพ่อสว่างนะคะพี่จ๋าเหรียญขวัญถุงนะคะพี่ปีสองพันห้าร้อยสิบสองหลวงพ่อสว่างค่ะ เหรียญขวัญถุงหลวงพ่อสว่างวัดท่าพุทราสามร้อยบาทหมายเลขหนึ่งค่ะ หมายเลขที่สองเป็นพระพุทโธน้อยคุณแม่บุญเรือนค่ะพี่ หมายเลขสองคุณแม่บุญเรือนนะคะพี่จ๋าเก่าสวยค่ะ ยันหลังมาชัดสวยค่ะพี่จ๋าพระพุทโธน้อยคุณแม่บุญเรือนสามร้อยบาทค่ะ หมายเลขสามค่ะพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อขันวัดนกกระจาบค่ะ หลวงพ่อขันนะคะพี่จ๋าพ่อขันวัดนกกระจาบสามร้อยบาทหมายเลขสามค่ะ หมายเลขสี่เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อโตนะคะพี่จ๋าวัด เอ่อวัดวิหารทองค่ะพี่ เหรียญหล่อหลวงพ่อโตวัดวิหารทองค่ะ หล่อเก่าสวยเนื้อทองผสมสามร้อยบาทหมายเลขที่สี่ค่ะ หมายเลขห้าเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะพี่จ๋า รูปหล่อพ่อเงินหมายเลขห้าค่ะ เก่าสวยค่ะพี่สามร้อยบาทหมายเลขที่ห้าค่ะ หมายเลขที่หกค่ะพี่จ๋าเป็นรูปหล่อพ่อเงินเช่นกันค่ะ หน้าตามาชัดสวยค่ะพี่ สามร้อยบาทหมายเลขที่หกนะคะพี่ หมายเลขเจ็ดค่ะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเจียมนะคะพี่จ๋าหลวงปู่เจียมจังหวัดสุรินทร์ค่ะ รูปหล่อหลวงปู่เจียมหมายเลขเจ็ดค่ะ หลวงปู่เจียมจังหวัดสุรินทร์สามร้อยบาทหมายเลขเจ็ดค่ะ หมายเลขที่แปดเป็นเหรียญหล่อหน้าเสือหลวงพ่อน้อยค่ะพี่จ๋าหลวงพ่อน้อยวัดธรรมศาลาหมายเลขแปดค่ะ เบอร์แปดเก่าสวยค่ะพี่จ๋าหล่อพ่อน้อยนะคะพี่สามร้อยบาทหมายเลขแปดค่ะ หมายเลขที่เก้าเป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพค่ะ หลวงพ่อเดิมห่วงเชื่อมหูเชื่อมค่ะพี่จ๋าสองสี่เจ็ดสองค่ะพี่ พ่อเดิมวัดหนองโพสามร้อยบาทหมายเลขเก้าค่ะ หมายเลขสิบเป็นเหรียญหลวงพ่อดวดสองสี่เก้าเก้านะคะพี่จ๋าหลวงพ่อดวดค่ะพี่ สองสี่เก้าเก้าเก่าสวยหลวงพ่อดวดสามร้อยบาทค่ะ สิบเอ็ดเป็นพระนางพญาค่ะพี่จ๋า นางพญาเนื้อดินเก่าๆค่ะ สามร้อยบาทหลวงพ่อดวดค่ะ หมายเลขสิบสองเป็นเหรียญหลวงพ่อจำปารุ่นแรกนะคะพี่ เสมาเล็กหลวงพ่อจำปาค่ะ เป็นเหรียญรุ่นแรกพระอาจารย์จำปาค่ะพี่จ๋า สามร้อยบาทหลวงพ่อจำปาหมายเลขสิบสองค่ะ สิบสามเป็นเตารีดหลวงปู่ทวดค่ะพี่ ปู่ทวดเตารีดหมายเลขสิบสามค่ะ แบ่งปันที่สามร้อยบาทเตารีดหลวงปู่ทวดเก่าสวยค่ะ สิบสี่เป็นพระปิลันค่ะพี่จ๋าปิลันเก่าสวยหมายเลขสิบสี่ค่ะ หมายเลขสิบสี่พระปิลันนะคะพี่จ๋าเก่าสวยค่ะ สามร้อยบาทค่ะพี่ สิบห้าเป็นชินราชกระไหลทองนะคะพี่จ๋า ชินราชกะไหล่ทองค่ะ ชินราชกะไหล่ทองค่ะพี่จ๋ามีเม็ดพลอยฝังมานะคะพี่จ๋าหนึ่งเม็ดค่ะพี่ พร้อมเลี่ยมนะคะพี่จ๋าเป็นกะไหล่ทองเลี่ยมใช้งานเก่าสวยค่ะ ชินราชกะไหล่ทองสามร้อยบาทหมายเลขสิบห้านะคะพี่ สิบหกค่ะ สิบหกเป็นเหรียญหล่อระฆังหลังค้อนค่ะ หมายเลขสิบหกนะคะพี่จ๋า เหรียญหล่อระฆังหลังค้อนค่ะ สามร้อยบาทเก่าสวยค่ะพี่ สิบเจ็ดเป็นพระสมเด็จค่ะ สมเด็จเก่าหมายเลขสิบเจ็ดค่ะพี่ หนึ่งองค์สามร้อยบาทค่ะพี่จ๋าสององค์ห้าร้อยบาทค่ะ ถูกใจสนใจติดต่อกันเข้ามาค่ะพี่จ๋ามุมล่างบิ่นนิดนึงนะคะพี่หมายเลขสิบเจ็ดค่ะสามร้อยบาทค่ะ สิบแปดนะคะพี่จ๋าเป็นพระสมเด็จเช่นกันค่ะ เก่าสวยค่ะพี่จ๋าหมายเลขสิบแปด สามร้อยบาทค่ะ สิบเก้าค่ะพี่เป็นสมเด็จแซยิดแขนหักศอกค่ะ สมเด็จแซยิดนะคะพี่จ๋าแซยิดแขนหักศอกบิ่นมุมล่างสามร้อยบาทเก่าสวยค่ะ หมายเลขที่ยี่สิบเป็นพระผงรูปเหมือนหลวงปู่ขาวค่ะพี่วัดถ้ำกลองเพลค่ะ ด้านหลังมีเป็นยันนะคะพี่จ๋าพระผงรูปเหมือนสามร้อยบาทค่ะพี่หลวงปู่ขาววัดถ้ำกองเพลนค่ะ หมายเลขยี่สิบเอ็ดเป็นเหรียญหลวงพ่อเฟื่องสองสี่เจ็ดหกค่ะ หลวงพ่อเฟื่องสองสี่เจ็ดหกนะคะพี่จ๋าพ่อเฟื่องเก่าสวยค่ะ พระพระประหลัดเฟื่องนะคะพี่จ๋าสามร้อยบาทเป็นเหรียญไม่ตัดปีกค่ะ ยี่สิบสองเป็นพระเนื้อดินหลวงพ่อปานพร้อมเลี่ยมจับขอบเก่าสวยค่ะ พ่อปานหมายเลขยี่สิบสองนะคะพี่จ๋าสามร้อยบาทหลวงพ่อปานเนื้อดินค่ะ ยี่สิบสามเป็นรูปหล่อหลวงปู่ธรรมรังสีนะคะพี่จ๋า รูปหล่อหลวงปู่ธรรมรังสีค่ะพี่ เก่าสวยนะคะพี่จ๋าใต้ฐานมีตอกหมายเลขตอกโค้ดค่ะ สามร้อย บาทนะคะพี่จ๋าหมายเลขยี่สิบสามค่ะ ยี่สิบสี่เป็นพระขุนแผนวัดบ้านกลางค่ะ ขุนแผนวัดบ้านกลางหมายเลขยี่สิบสี่ สามร้อยบาทค่ะ หนึ่งองค์สามร้อยบาทนะคะพี่ สององค์ห้าร้อยบาทค่ะ ถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์แจ้งหมายเลขนะคะพี่ วันนี้ก็ฝากพี่ๆนะคะ ที่เข้ามารับชมกันแล้วกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกันให้แม่บ้านด้วยค่ะ ช่องทางสำหรับการติดต่อค่ะพี่ ศูนย์ แปด สี่ เก้า หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ หก ห้า ส่งฟรีมีปลายทางค่ะ ถูกใจสนใจติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะพี่จ๋า วันนี้ก็ขอจบคลิป อี พี แบ่งปันยามเย็น อี พี ที่สามเจ็ดสี่ ไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีจ้า